จักรพรรดิหยก จอมราชันแห่งสวรรค์ เหนือเทพทั้งปวง ยังมีผู้หนึ่งที่ตัดสินชะตาฟ้าดิน เขาคือ จักรพรรดิหยก จอมราชันแห่งสวรรค์ ตำนานจีนเล่าว่า จักรพรรดิหยกปกครองสวรรค์ โลกมนุษย์ ยมโลก ทรงตั้งระเบียบฟ้าดิน แต่งตั้งเทพพูด ให้ดูแล ฤดูกาล ฝนลม และดวงดาว ทุกปีมีบัญชีสวรรค์ ตรวจบุญบาปของมนุษย์ เพื่อชั่งน้ำหนักชะตา สัญลักษณ์ มังกร หยก เมฆมงคล วังสวรรค์ของพระองค์ คือศูนย์กลางราชสำนักทิพย์ เทศกาลตรุษจีน หลายบ้านจุดธูปไหว้ เพื่อขอความร่มเย็น เป็นสุข และความยุติธรรมจากเบื้องบน ในโลกที่วุ่นวาย ตำนานจักรพรรดิหยก สอนเรื่องระเบียบ ความยุติธรรม และความรับผิดชอบจากเบื้องบน คุณล่ะ ถ้าส่งคำอธิษฐานได้หนึ่งข้อ ถึงสวรรค์ คุณจะขออะไร คอมเมนต์บวกกดติดตาม ตำนานต้องสงสัย